มาดูซุปเปอร์คัพนะครับบวกเอ็นดูโรมาแล้วครับ
ออกแล้วนะครับออกแล้ว
ออกมาแล้วนะครับโอ้โห
โอเค นะครับ5 รอบสนามนะครับ5 รอบสนามในรุ่นนี้
นานกูว่าแล้วเป็นยังไง เอ็ดมึงขี่เล่น
เสียแล้ว1 2 3ที่หนึ่งน่าจะเป็นโจที่สองน่าจะเป็นตัน ที่สามน่าจะเป็นโอ้ที่สามที่สี่
18ที่2 71ที่3
ช่างเวท
44ที่5 9.8ที่6นะครับหายไปไหนคันหนึ่ง <laughs> อ่ะรุ่นตลาดทั่วไปนะครับเอารถเจ็ดสตาร์ทเลยนะครับตลาดทั่วไป
ช่างเวทไม่เอาแล้วครับ <laughs> ช่างเวทที่ยอมเรา
นะครับรถเฉยๆนะครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
เอาล้มไปแล้ว ล้มไปอีกหนึ่งคัน
นะครับจากการในสนาม
เอาล้มล่ะ
โค้งนิดหน่อยนะครับสำหรับ
โจอ้าวโจพลาดแล้ว อีตันนะครับ มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ
ตลาดยางยนต์รถเข้าสู่สตาร์ทเลยนะครับตลาดยางยนต์ ไปแล้วดีขึ้นไปแล้วนะครับเหลือ71
มาสองจังหวะนะครับจะเยอะกว่าช่างเวท ที่สุดท้าย
71 18
มาครับที่สอง
จะกลัวเนี่ยขี่เล่นตายให้กูได้แม่นะตายอีหลีนะ
เรียบร้อย <laughs> โอ้ยไปวอร์มซะอันนั้นโทษเลย
โย่ว่ะจะมาขี่เล่นอยู่มีแข่งก็บ่แข่ง
71นะครับ มานำยาวๆ ที่สอง ที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ ช่างเวท
25นะครับ
นี่
28นัดหรือเปล่า
ผู้นำนะครับ
18อีกแล้ว
2 3 4นะครับ
ยาวมาเลยครับสำหรับเบอร์71ขึ้นมาแล้วนะครับ
ที่3 4 5นะครับไล่กันอยู่ครับ
ต่อไปเป็นตลาดยานยนต์ทั่วไปนะครับรถต้องสตาร์ทนะครับ
3 4 5ไล่กันมันนะครับ3 4 5นี่ ที่1ที่2 1ก็ขาดแล้ว มาครับขยับมา
เป็น 71นะครับเหลืออีกหนึ่งรอบสนาม นะครับหมดรอบนี้แล้ว
ช่างเวทนะครับช่างเวทไม่เอาแล้วช่างเวท ที่2ที่3ที่4ที่5นะครับ ยังไล่กันอยู่นะครับ
แต่ที่หนึ่งยังเป็นเบอร์ 70
จะเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้นี่เปลี่ยนจังหวะได้โจขึ้นได้ไหมโจขึ้นเรียบร้อย ที่3ยังเป็นชีตันนะครับ ที่1นะครับ71ไม่
เข้ามานะครับ ยาวมาเบอร์70
ที่2นะครับให้เป็นโจนะครับที่2
อยู่ที่38
อ้าวจังหวะไป เสียบเลยครับตัน
และก็เป็นเบอร์71เข้าที่หนึ่งนะครับ
เข้าเรียบร้อยนะครับ เข้าแล้วครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ต่อไปเป็นยางเดิมนะครับ